ครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็ผมจะมาบรรยายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการล่าสุดนะครับ ที่ทาง cwayinvestment ได้จัดขึ้นนะครับ ก็คือการสัมมนา Oriental Trading Strategy นะครับ โครงการสัมมนานี้ก็เป็นโครงการสัมมนาการกุศลนะครับ ที่เราจัดทำขึ้นเพื่อให้สมาชิกได้เข้าร่วม สัมมนานะครับ แล้วก็นำ ค่าสัมมนาไป ช่วยเหลือในโครงการการกุศลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเล่าที่มาที่ไปนิดนึงก่อนนะครับ สิ่งที่ทำจุดนี้อยู่นะครับ เราเรียกว่าเป็น cway Charity นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมของ cwayinvestment ที่ สร้างนะครับ ตัวกรอบหรือว่ากระบวนการที่อยากจะนำมาเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ทั้งตัวสมาชิกเว็บไซต์เองนะครับ ซึ่งจะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ ผ่านหลักสูตรสัมมนาเนื้อหาคุณภาพดีๆ ที่ทางผมเนี่ยก็พยายามจัดให้นะครับสำคัญที่สุดคือเป็นการสัมมนาที่อยู่บนหลักของความเป็นจริงสมเหตุสมผลนะครับ คือเนื้อหาคุณภาพดีแต่ราคาก็ไม่แพงนะครับ คือราคาจะอยู่ในราคาที่เรียกว่า ก็คืออยู่หลักที่เรียกว่าไม่สูงจนเกินไป ไม่เกินหลักพันบาทนะครับทำให้ หลายท่านเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะ เข้าถึงได้นะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จุดนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากพวกเราจะได้ความรู้จากหลักสูตรสัมมนาดีๆกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังได้ทำบุญช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ เพราะว่าเงินทั้งหมดนะครับที่ ท่านบริจาคมาหรือจ่ายมาก็จะเข้าสู่ โครงการการกุศลโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านผมหรือว่าไม่ได้ผ่านผมนะครับ ก็คือเข้าโครงการการกุศลโดยตรงเลยนะครับ หลักการคอนเซปต์ของ cway Charity ก็ง่ายๆนะครับ พวกเราเป็นนักเก็งกำไร เป็นนักลงทุนอยากได้ความรู้นะครับ ผมเองเนี่ยก็ กับทีมงานก็จัดหานะครับ เตรียมองค์ความรู้เตรียมเนื้อหาหลักสูตรดีๆมาให้ พวกเราก็ เข้าร่วมนะครับ ก็บริจาคเงินนะครับ ตาม จำนวนที่กำหนดนะครับ โดยบริจาคครั้งนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าจะเข้าไปสู่โครงการการกุศลโดยตรง ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของ cway Charity ที่เราใช้บริการของ tejai.com นะครับ ก็คือใช้เว็บ portal ของ tejai.com ซึ่งเขาจะเป็นตัวกลางระหว่างโครงการสัมมนานะครับ หรือว่าโครงการกิจการการกุศลต่างๆ ที่ จะสามารถระดมทุนได้นะครับงั้นผู้เข้าร่วมสัมมนาก็ ช่วยบริจาคเงินนะครับ ผ่าน tejai.com ก็จะมี ระบบนะครับ การบริจาคที่ชัดเจนนะครับ ท่านสามารถจะ จ่ายเงินชำระเงินได้รับใบเสร็จ ได้รับใบ ลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วก็สามารถจะ ได้รายละเอียดอย่างเช่นของชำร่วยหรือของบางอย่างที่เป็นการตอบแทนสำหรับบางโครงการด้วยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็นำมาใช้ร่วมในโปรเจกต์ cway Charity นะครับ ดังนั้นเนี่ย ประโยชน์นะครับ ก็จะเกิดกับสมาชิกเว็บไซต์หรือว่าผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ ทั้งหนึ่งคือได้รับความรู้นะครับ แน่นอนว่าถึงจะเป็นคอร์สสัมมนาราคาไม่แพงราคาหลัก ต่ำกว่า1,000 บาทหลักร้อยพูดง่ายๆนะครับ แต่คุณภาพไม่เท่ากับหลักหมื่นหลักแสนที่สอนกันแน่นอนนะครับ อันนี้ผมการันตีนะครับ เพราะว่าทั้งองค์ความรู้และทั้งประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่าผมสามารถจะสร้างคอร์สสัมมนาที่ดี แล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ให้พวกเราสมาชิกไปใช้ได้ไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเนื้อหามันจะ หน่อมแนมหรือว่ามันจะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรดังนั้นเนี่ย การันตีในจุดนี้การันตีในเรื่องคุณภาพนะครับ เพราะตั้งใจจะทำให้จริงๆ แล้วสำคัญที่สุดนะครับ พวกเราก็เรียนแล้วก็ศึกษาผ่านระบบออนไลน์ที่เป็นระบบ webinar ดังนั้นมันก็จะลดต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่าย ด้านสถานที่ ด้านการเข้าถึงด้านการขนส่งต่างๆ เราก็สามารถจะเชื่อมต่อกันออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สามารถจะเข้าเรียนได้เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็จะมี infrastructure อื่นๆเสริมไปให้นะครับ เช่น พวกระบบการเรียนรู้ย้อนหลังนะครับ เช่น ระบบการบันทึกการเรียนรู้ท่านสามารถจะดูย้อนหลังทบทวนได้นะครับ นอกจากนั้นนอกจากได้ความรู้ได้ เทคนิคได้แนวคิดไปประยุกต์ใช้ในการเทรดในการสร้าง ผลตอบแทนให้ตัวเองแล้วเนี่ยยังได้ทำบุญด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเงินทุกบาทก็ย้ำอีกทีก็จะผ่านเข้าที่โครงการของ tejai.com ซึ่งก็จะไปบริจาคเงินให้กับ โครงการการกุศล ท่านก็ได้รับ บุญรับผลบุญและรับการกุศล แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมไปในตัวนะครับ ดังนั้นก็เป็น win-win situation ที่สมาชิกเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะได้รับไปเต็มๆจากโครงการนี้นะครับ ปีนี้ผมเองก็จะจัดนะครับ CVA Charity แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็คงเข้าร่วมหรือว่ามาจอยกันได้ หลักการทำงานนะครับ ต้องอธิบายก่อนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังไม่เคยเข้าร่วมมาก่อน จริงจัดมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ปีนี้ทำแบบที่เรียกว่า เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นเพราะอยากจะให้เวลาในจุดนี้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็อยากทำโครงการที่มันตอบแทนช่วยสังคมกลับไปให้มากขึ้นนะครับ แต่ก่อนนี้จะจัดอยู่ปีละ2ครั้งนะครับ ก็จะทำบุญหลายอย่างนะครับ ที่เคยทำมาเช่นสร้างวัดสร้างเมรุสร้างพระนะครับ สร้างเจดีย์หรือว่า ช่วยเหลือสัตว์พิการแต่ปีนี้ก็คิดว่าจะจัดให้มากขึ้น ก็คือจะแผนไว้ว่าจะจัดให้ได้ อย่างน้อย 5 ครั้งนะครับ ในปีนี้นั้นก็จะพยายามสร้างหรือว่าพัฒนาหลักสูตรขึ้นมา หลักการเข้าร่วมง่ายมากนะครับ ก็เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ cwayinvestment นะครับ ก็ เบื้องต้นก็คือลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนก็หมายความว่าพวกเราก็เข้ามาลงทะเบียนกับระบบนะครับ ก็จะมีระบบเว็บ ที่สำหรับลงทะเบียนอยู่ พวกเราก็เข้ามาลงทะเบียนเพื่อระบุชื่อนะครับ ระบุรายละเอียดของตัวตนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะประกาศไปนะครับ ว่าใครได้รับเข้าร่วมบ้าง ที่ต้องทำจุดนี้เพราะเรียนตามตรงว่าปัจจุบันเราไม่สามารถจะรับ ให้ทุกคนเข้ามาร่วมได้เต็มจำนวนนะครับ เพราะว่ามันมีความต้องการที่มากนะครับ อย่างโครงการที่แล้วที่จัดนะครับของ เจสซี่ลิฟวิ่งมอลล์นะครับที่นำเงินไปบริจาคให้โครงการ ซื้อหนังสือเข้าเรือนจำอันนั้นก็มีคนสนใจหลักหลายพันเป็นพันสองพันนะครับแล้วก็เราก็รับได้ไม่เยอะนะครับดังนั้นก็ต้องมีระบบลงทะเบียนและคัดเลือกนิดหนึ่งนั้นโครงการนี้ก็จะต้องเริ่มจากการลงทะเบียนก่อนนะครับพอลงทะเบียนเสร็จแล้วผมก็จะประกาศให้สิทธิ์นะครับผู้ที่ได้รับเข้าร่วมนะจากนั้นพวกเราก็บริจาคเงินนะครับก็ผ่าน tejai.com นะครับย้ำอีกทีว่าไม่ได้ผ่านผมนะครับ ผ่าน tejai.com นะครับดังนั้นเนี่ยก็บริจาคแล้วก็ ติดต่อนะครับขอรับใบเสร็จซึ่งใบเสร็จก็เป็นหลักฐานการโอนเงินที่พวกเรา จะต้องส่งมายืนยันนะครับว่าบริจาคเงินจริงแล้วนะครับบริจาคเข้าไปที่โครงการแล้วก็ส่งรายละเอียดใบเสร็จมาที่ cwayinvestment@gmail.com ก็เป็นการ verify นะครับเป็นหลักฐานการ verify จากนั้นเนี่ย ทางทีมงานเขาก็จะส่งรหัสผ่านนะครับแล้วก็รายละเอียดของการเข้าฟังสัมมนาไปให้นะครับรวมถึงรายละเอียดของ เครดิตในการดูวิดีโอย้อนหลังนะครับหรือการดูในส่วนของเนื้อหาที่บันทึกไว้ด้วยนะครับ step ง่ายๆก็มีแค่4 step นี้เองนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับแต่สำคัญที่สุดนะครับคือเราจะได้รับทั้งความรู้นะครับแล้วก็ได้รับในส่วนของ ผลบุญนะครับจากการได้ทำบุญและช่วยเหลือสังคมไปในตัวด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยากให้พวกเราลองเข้ามาร่วมนะครับ ทีนี้นะครับขออนุญาตลงรายละเอียดเรื่องโครงการในโปรเจกต์นี้ที่จะไปช่วยเหลือกันก็คือ โครงการที่ชื่อว่าแปลงละอ่อนน้อย ดอยให้เป็น พยาบาลรักษาผู้เฒ่านะครับ ก็หลักการเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ของโครงการที่ผมไปอ่านเจอแล้วผมว่ามันน่าสนใจบวกกับว่าก็ไม่ได้เลือกมั่วๆนะครับก็มีโอกาสได้ติดต่อคุยกับทีมงานโดยตรงนะครับนะซึ่งเป็นทีมงานที่ เขาทำมูลนิธินะครับพัฒนาผู้สูงอายุแล้วก็เป็นคนที่ รันโครงการนี้อยู่ด้วยก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วมันก็น่าสนใจดีคอนเซปต์นี้นะครับก็คือเขาเนี่ยต้องการจะระดมเงินนะครับไป ทำโครงการนี้นะ โดยที่เป้าหมายของเงินทุนเนี่ยเขาต้องการที่ 71,800 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมาย ก็เลยมองว่าถ้าพวกเราสามารถช่วยเหลือได้หรือว่าเข้าร่วมโครงการแล้วทำบุญนะครับแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้รับบุญเนี่ยมันก็ทำให้เงินของเราเนี่ยมันสามารถจะช่วยและกลับไปที่สังคมไปช่วยคนที่ ด้อยโอกาสกว่าเราได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเล่าโครงการนี้คร่าวๆให้ฟังแล้วกันถ้าอยากทราบรายละเอียดเยอะๆหรืออยากดูการบรรยายที่เป็นวิดีโอก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ tejai.com นะครับแต่ผมขออนุญาตเล่าคอนเซ็ปต์ไปฟังว่าหลักการนี่คือ ชาวเขาเนี่ยนะครับ เด็กน้อยหรือว่า คนหนุ่มสาวที่จบนะครับเขาก็คงเรียนได้แค่ระดับมัธยมนะครับพอจบมาเนี่ยก็อย่างที่เรียนก็คือเป็นการศึกษาภาครัฐ บางทีก็ไม่มีงานทำนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้เข้ามาทำงานในเมืองนะหรือว่าถ้าอยู่ในต่างจังหวัดเองก็ต้องทำงานเป็นลูกจ้างนะครับหรือไม่ก็ทำไร่ ประเด็นก็คือคนเหล่านี้บางทีมันก็ ขาดโอกาสนะครับดังนั้นโครงการนี้นะครับเขาก็เลยให้ทุนการศึกษากับเด็กๆเหล่านี้นะครับหลายท่านก็ได้มาศึกษาแล้วก็มา อบรมนะครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือว่า เป็นการเรียนการพยาบาลเบื้องต้นนะครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็ เมื่อเข้าร่วมนะครับก็มีความ สามารถหรือมีความรู้เบื้องต้นที่สามารถจะกลับไปดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการทำสองส่วนที่เกื้อกูลกันคือโครงการนี้ก็สนับสนุนช่วยเหลือทั้ง เด็กน้อยหรือว่าเด็กวัยรุ่นที่จบใหม่แต่ไม่ได้มีโอกาสไปทำงานในกรุงเทพไม่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อในระดับมหาลัยให้มีอาชีพมีงานทำในหมู่บ้าน ในพื้นที่ที่ละแวกที่เขาอยู่นะครับโดยสามารถจะช่วยเหลือ ผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ยากจนและยากไร้นะครับไม่ใช่ผู้สูงอายุธรรมดาที่เรียกว่ามีฐานะเงินทองอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย คนเหล่านี้นะครับเขาก็ขาดทั้งโอกาสในการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์เพราะว่าอยู่ในที่ชนบทด้วย แล้วก็ขาดทั้งการให้การสนับสนุนเพราะอย่างที่เราทราบกันว่าบุคลากรทางการแพทย์ของบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ มันก็มีจำนวนน้อยถ้าเคยอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านนอกมาก่อนจะรู้ว่าการไปหาหมอหรือการเข้าถึงโรงพยาบาลเนี่ย มันไม่ได้ง่ายไม่ได้สะดวกสบายเหมือนในเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยจุดนี้มันก็เป็นประโยชน์นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเด็กเหล่านี้ที่ผ่านการอบรมนะครับผ่านการเรียนรู้เขาก็สามารถจะช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเขาได้นะครับแล้วก็ในละแวกใกล้กันนะแล้วก็สามารถจะให้คำปรึกษา ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับในเรียกที่ว่าเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับให้กับ ผู้สูงอายุหรือให้กับญาติผู้สูงอายุที่ต้องการคำปรึกษาได้นะครับนะสำคัญที่สุดก็คือช่วยเหลือนะครับอย่างที่เรียนก็เป็นผู้ช่วยเหลือกับบุคลากรทางการแพทย์ของภาครัฐนะครับพยาบาลหรือหมอต่างๆทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยก็ได้รับโอกาสที่ดีเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าก็ไม่ได้จับใครมาทำนะครับก็ต้องมีการอบรมมีการศึกษามีการพัฒนาตรงนี้เขาก็มีการจอยหรือมีการร่วมกับหลายหลายหน่วยงานหลายส่วนนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นคณะพยาบาลนะครับของมหาลัยเชียงใหม่นะครับนอกจากนี้คือเด็กเหล่านี้พอไปฝึกไปอบรมเพิ่มเติมก็มีโอกาส ที่สามารถจะ ได้รับทุนหรือได้รับโอกาสที่จะต่อยอดถ้าเขาต้องการจะศึกษาหรือต้องการจะเรียนรู้ทางด้าน การแพทย์หรือการพยาบาลต่อไปได้ด้วยนะครับมันก็เป็นประโยชน์ที่ดีต่อสังคมนะครับแถมสำคัญคือได้ช่วยผู้สูงอายุที่ อยู่ห่างไกลอยู่ใน ที่ยากไร้แล้วก็ยากจนด้วยนะครับก็น่าสนใจดีลองไปดูรายละเอียดได้นะครับตรงนี้นะครับที่เว็บ tejai.com นะเขาก็จะมีรายละเอียดให้อยู่พวกเราก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูสำหรับคนที่สนใจเผื่ออยากจะบริจาคเพิ่มหรือทำบุญเพิ่มก็ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ห้ามกันนะครับ นะก็ลองไปดูรายละเอียดได้นะครับ โครงการนี้นะครับอย่างที่เรียนนะว่าก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรมากนะครับแต่อยากให้พวกเราลองช่วยทำบุญก็คิดว่าโครงการสัมมนาของเราเนี่ยก็ set up ว่าให้บริจาคนะครับคนละ800บาทก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ถ้าตกเป็นวันก็ตกละวันวันหนึ่งก็คงไม่ถึง นะครับไม่ถึง30บาทด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าได้รับ ทั้งความรู้ได้รับทั้งบุญกุศลที่ได้ไปช่วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมจะเห็นว่าก็จะมีเด็กชาวเขาเนี่ยนะครับก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับที่ยากไร้หรือว่าบางท่านเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางเข้ามาในตัว เมืองในตัวเขตของพื้นที่ที่ให้การบริการทางการแพทย์ได้สะดวกนะครับ นอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มนิดนึงในเรื่องโครงการ tejai.com โครงการนี้เขาระดมทุนมันก็มีส่วนที่เรียกว่าเป็นน้ำใจจากเจ้าของโครงการนะครับจุดนี้ถ้าคนที่บริจาค300บาทขึ้นไปก็จะมีของชำร่วยให้ด้วยงั้นพวกเราถ้าบริจาคที่800บาทก็จะได้ของชำร่วยนะครับ เขาก็จะมีบริการนะครับสามารถส่งของชำร่วยไปที่บ้านให้เราได้ก็ลงรายละเอียดของที่อยู่เอาไว้แล้วกันหรือว่าใครที่อยากได้ของชำร่วยที่เป็นกระเป๋าเป็นย่ามทอมืออย่างเงี้ยนะครับเราก็บริจาคเพิ่มอีกสัก200บาทเป็น 1,000 บาทก็จะได้ตรงจุดนี้ไปนะครับก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมในเว็บไซต์นะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดนี้มากแต่อยากพูดให้ฟังว่ามันมีรายละเอียดของโครงการที่เป็นภาพรวมประมาณนี้แล้วกัน นี้มาส่วนเนื้อหาของเราบ้างนะครับก็ย้ำอีกทีว่าผมพยายามจะสร้างหลักสูตรเนื้อหาสัมมนาที่มันดีๆขึ้นมานะอย่างที่เรียนถึงแม้ว่ามันจะหลักร้อยแต่เนื้อหาแล้วรายละเอียดเนี่ยไม่ใช่หลักร้อยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ ผมย้ำเลยว่ามันมีมูลค่าแล้วมีราคาที่เกินกว่า ขั้นต่ำที่พวกเราบริจาคหลายเท่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกิดจากการรวบรวมองค์ความรู้ที่เป็นการทำระบบใช้ได้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นระบบที่มีความซับซ้อนมีรายละเอียดในตัวพอสมควรซึ่งผมก็นำมาย่อยนำมาสอนต่อให้แล้วก็รวมถึงงานวิจัยงานศึกษาบางส่วนที่ผมสร้างและพัฒนาขึ้นมาเองก็จะเสริมเข้าไปให้จุดนี้ด้วยนะครับโครงการนี้ของเรานะครับ Oriental Trading Strategy ก็เป็นกลยุทธ์การเทรดหนึ่งนะที่มีการนิยมใช้แล้วก็ทำระบบกันมาค่อนข้างเยอะ ผมเองก็ใช้ระบบประเภทนี้อยู่นะครับซึ่งเจ้าตัว Oriental Trading Strategy จริงๆก็คือเอาองค์ความรู้ของการพัฒนาเครื่องมือ ทางเทคนิคแบบสายตะวันออกก็คือกลุ่มของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เอามา ใช้ในการเทรดนะครับซึ่งตัวนี้ที่จะมาพูดในโครงการสัมมนาอันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Ichimoku นะครับกับ Heikin Ashi ซึ่งหลายคนรู้จักอยู่แล้วแต่การใช้ตัวนี้จะเป็นการใช้รูปแบบที่เป็น System คือใช้ในรูปแบบที่เป็นกลยุทธ์ นะครับซึ่งน่าจะได้มุมมองได้รายละเอียดมากกว่าการแค่การศึกษาเครื่องมือธรรมดานะครับรวมถึงผมก็จะเสริมในรายละเอียดประเด็นอื่นๆนะครับเช่นประเด็นเรื่องของการ ปรับแต่งการเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปให้ด้วยนะครับ หลักการก็อย่างที่เรียนนะครับท่านที่สนใจเนี่ยนะก็เข้าไปที่ลิงก์ของเราแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับก็โครงการนี้ก็จะสัมมนากันนะครับในวันที่ 19 เมษายน ปี 2515 ก็กลับจากสงกรานต์มาก็มาร่วมสัมมนากันนะครับตอนเวลาเช้านะครับ 9 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับก็ 3 ชั่วโมงเหมือนกับที่ท่านไปนั่งสัมมนาในโรงแรมหรือสัมมนาในห้องประชุมนั่นเองนะครับ โครงการที่ผมรับคนไม่เยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันติดข้อจำกัดในเรื่องของ ระบบด้วยแล้วก็ในเรื่องอะไรอื่นๆด้วยก็คงรับอยู่ที่ 45 ท่านนะครับ ก็เรียนกันออนไลน์ผ่าน webinar นั้นท่านจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้นะครับที่ดีนะครับที่ดีนะไม่เอาแบบที่เรียกว่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ค่อยดีเนี่ยการรับฟังหรือการชมนะครับ วิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับอย่างน้อยก็เป็นอินเทอร์เน็ตแบบที่เรียกว่าเป็นบรอดแบนด์หรือเป็นอินเทอร์เน็ตแบบที่เป็น ADSL มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันดีมากขึ้นนะครับ และสำคัญที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกมันก็จากประสบการณ์คือบางท่านเนี่ยฟังได้บ้างไม่ได้บ้างอาจจะมีเวลาว่างไม่ตรงหรือว่าอาจจะไม่ได้ว่างทั้งวันดังนั้นก็เพิ่มมาให้ก็คือเรามีระบบวิดีโอย้อนหลังหรือมันการ playback บันทึกการสัมมนาให้ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่สามารถจะเข้าเรียนหรือเข้าเรียนไม่ทันเต็มเวลาในช่วงวันที่ 19 เมษายนก็ไม่ต้องกังวล ก็สามารถจะรับนะครับ account ในการเข้าชมวิดีโอย้อนหลังได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเตรียมไว้ให้นะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าโครงการที่ผมเน้นเพื่อการทำบุญนะโดยที่จะโฟกัสไปที่โครงการแปลงละอ่อนดอยให้เป็นพยาบาลนะครับของมูลนิธิผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ยท่านก็ไปทำบุญนะครับในโครงการนี้โดยหลักการง่ายๆก็คือบริจาคผ่าน tejai.com นี่นะครับ800 บาทนะครับผมคิดว่ามันคงไม่เยอะจนเกินไปเพราะเป็นเมื่อเทียบกับมูลค่าของสิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับแล้วก็ได้รับบุญด้วยนะดังนั้นก็ไปทำบุญในส่วนนี้ดังนั้นอย่าทุจริตนะครับอย่าโกงนะอันนี้ขอพูดนิดนึงเพราะว่าจากประสบการณ์ในโครงการที่แล้วผมเจอปัญหาอย่างเงี้ยเยอะนะครับคือบางคนเนี่ยต้องการจะไม่ทำบุญแต่อยากได้สิทธิ์ได้อบรมแล้วมันก็เกิดปัญหาที่ผมรู้สึกว่ามันแย่นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลยเช่น การปลอมใบเสร็จอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการใช้ชื่อใบเสร็จคนอื่นหรือว่าเอาใบเสร็จตั้งแต่ปี3 ปี 4 ปีที่แล้วมาเคลมอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ มันไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่เราตั้งใจทำเพื่อให้ทำบุญแล้วก็ทีมงานที่มาช่วยเขาก็ต้องการทำให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมจริงงั้นอย่าเอาเปรียบกันนะผมเชื่อว่าสมาชิกเว็บไซต์เนี่ยดีๆเนี่ยเยอะนะครับแต่คนที่คิดจะทำแบบนี้นะครับผมว่าไม่ควรทำนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พอจับได้หรือพอเจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่มันรู้ทำให้ความรู้สึกมันเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับทั้งตัวทีมงานที่ทำด้วยนะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วยงั้นผมรู้สึกว่า ถ้าอยากจะร่วมนะครับ ก็ควรจะพร้อมที่จะบริจาคนะครับ แล้วการบริจาคมันก็เป็นการบริจาคที่ไม่ได้มากเกินไป แถมพวกเราก็ได้สิ่งตอบแทนที่เรียกว่าเกินมูลค่าด้วยซ้ำดังนั้นก็อย่าพยายามทำอะไรที่มันทุจริตหรือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นกติกาก็มีชัดเจนนะ คุณบริจาคเงิน 800 บาทให้มูลนิธิผู้สูงอายุนะครับ โดยอย่างที่เรียนนะครับ ว่าบริจาคเนี่ยต้องบริจาคก่อนวันที่ 15 เมษายนนะครับ บริจาคในโครงการนี้เท่านั้นนะครับนะไม่อย่าไปบริจาคโครงการอื่น หรือว่า เป็นใบเสร็จเก่าบริจาคแล้วเมื่อ 3 ปี 4 ปีที่แล้วไม่เอานะครับ เพราะว่าเราต้องการจะทำให้โครงการนี้ซึ่งเขาเพิ่งเปิดระดมทุน เขาจะได้มีเงิน เพียงพอไปรันโครงการในการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กชาวเขานะครับ มาช่วยดูแลผู้สูงอายุนั้นคอนเซปต์มันแค่นี้นะครับไม่งั้นนี่ใครที่ทำอะไรที่มันแบบ เป็นเรื่องราวเป็นอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็ขอรบกวนแล้วกันว่าอย่ากมาร่วมดีกว่านะครับ เพราะมันปวดหัวทางผมและทีมงานเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้เข้าใจกติกาเข้าใจกฎที่ตรงกันในส่วนนี้นะครับ มาดูในเนื้อหานิดนึงนะครับ เนื้อหานะครับก็อย่างที่เรียนว่าผมตั้งใจทำคอร์สนี้จริงๆนะครับดังนั้นผมจะให้รายละเอียดที่เยอะ แล้วก็เป็นคอร์สที่ revise แล้วก็ปรับปรุงเนื้อหาให้มันอัปเดตในปัจจุบันด้วย นะครับ โดยหลักการเนี่ยในบทนำเราจะพูดเรื่องของการวิเคราะห์แท่งเทียนญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ ก็จะพูดถึงรายละเอียดของ concept ในการพัฒนาทางด้านเทคนิคทางด้านนี้ของญี่ปุ่น ซึ่งเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยโชกุนโฮมะนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของ ประเด็นหลายๆอย่างที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากนั้นก็จะมาลงหัวข้อหลักนะครับใน part ของไอชาโมกุกัน ซึ่งก็จะได้เรียนรู้เครื่องมือเกี่ยวกับไอชาโมกุ แต่เรียนกับผมเนี่ยผมจะไม่ได้สอนเครื่องมือหรือใช้เส้นตัดกันอะไรอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมจะสอนให้คุณเห็นข้อดีและข้อด้อยของมัน เพราะว่าไอชาโมกุเองเนี่ยก็ไม่ใช่เครื่องมือที่วิเศษอะไร มันก็เป็นเครื่องมือประเภทหนึ่งที่ตั้งอยู่บนสมมติฐานของผู้พัฒนาวิจัยอันหนึ่งมันก็มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนั้นถ้าการจะใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย เราต้องเข้าใจทั้งจุดแข็งจุดอ่อนก่อน ซึ่งเป็นบรรทัดฐานสำคัญมากนะครับ แล้วการนำไปใช้เนี่ยก็คือการนำจุดเด่นมันใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ แล้วก็ปิดจุดอ่อนของมันไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยข้อที่ 5 เราจะมาเรียนกันเรื่องของการ เข้าถึงองค์ประกอบของไอชาโมกุ ซึ่งไอชาโมกุก็จะมีองค์ประกอบต่างๆนะครับ เป็นรายละเอียดปลีกย่อยตาม concept ตามสมมติฐานที่ผู้พัฒนาเขาคิดค้นไว้นะครับ นะโดยหลักการเนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกัน มันจะมี concept ของมันอยู่ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ในเว็บไซต์ที่ผมลงไว้ให้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของการวิเคราะห์เทรนหรือวิเคราะห์แนวโน้มกันนะครับ รวมไปถึงการวางแผนการเทรด การวางแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็เรียนใน part ของการทำระบบจริงๆนะครับ การลองเอาชาโมกุมาสร้างเป็น trading plan หรือว่าการทำเป็น system นะครับ นอกจากนี้นะครับ part ต่อมาก็จะเรียนเรื่องของไฮเกนอาชีซึ่งไฮเกนอาชีก็เป็นศาสตร์ของทางญี่ปุ่นเหมือนกันที่ใช้เทคนิคของการพัฒนารูปแบบของแท่งเทียนอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่แบบแท่งเทียนญี่ปุ่นธรรมดาละ แต่เป็นการพัฒนาแท่งเทียนที่ให้มันมีความสามารถในการ ลดทอนปรับปรุงหรือว่าเข้ากับสภาวะความผันผวนที่เกิดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว concept ก็จะพูดถึงการใช้จุดเด่นจุดด้อยนะครับ โมเดลแล้วก็การวิเคราะห์ นะครับ รวมไปถึงการ พัฒนานะครับ เอาไฮเกนอาชิเนี่ยมาสร้างเป็นระบบเทรดเพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์การเทรดนะครับ ส่วน part ที่3นะครับจะพูดเรื่องการ develop system คราวนี้ก็จะพูดเรื่องการรวมนะครับ เอา 2 เครื่องมือนะครับ รวมเอาทั้งไฮเกนอาชิและชามากุเนี่ยมาเป็นระบบในการเทรด เพราะว่า 2 จุดนี้มีข้อเด่นข้อด้อยเห็นไหมครับ ข้อเด่นข้อด้อยของมันเนี่ยมันจะสามารถมาเสริมกันได้ เพราะว่าไอชามากุเนี่ยมันมีข้อจำกัดคือมันเป็น lagging มันเป็นเครื่องมือที่มองในรูปแบบของเทรนภาพยาว แต่ไฮเกนอาชิมันเป็นเครื่องมือที่สามารถจะ sensitive หรือว่าสามารถจะเล่นกับสภาวะของการเปลี่ยนแปลงหรือ volatility ที่มันมี ความผันผวนที่สูงได้มากกว่านั้นจุดเด่นหรือจุด เด่นของทั้งสองเนี่ยมันสามารถมาเสริมซึ่งกันและกันได้ ผมเองก็ทดลองมาพอสมควร มีงานวิจัยมีตัวอย่างพอสมควรก็จะมาสอนในโครงการนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการเทรดสไตล์ที่เป็น Momentum Trading System ที่ใช้ไฮเกนอาชิแล้วก็ไอชาโมกุนะครับ รวมไปถึงการเทรดแบบ Breakout นะครับ ซึ่งก็จะเอาไฮเกนอาชิแล้วก็ไอชาโมกุมาใช้นะครับหลังจากนั้นก็จะพูดรายละเอียดเพิ่มเติมให้นิดนึงในเรื่องของการทำระบบการใช้ Money Management ต่างๆ ซึ่งก็จะเสริมตรงนี้เข้ามาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าคุณดู concept เนื้อหาโครงสร้างแบบนี้ นะครับ ก็ไม่ใช่ concept เนื้อหาที่เรียนได้ในราคา 800 บาทแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ย้ำอีกทีว่ายังไงก็คุ้มค่านะครับกับการเรียนนะครับ คิดว่าถ้าตั้งใจก็คงได้ประโยชน์กลับไปแน่นอนนะ นั้นก็สนใจก็ไปลงทะเบียนนะครับ แล้วรอการตอบรับนะครับ ก็ตอบรับแล้วท่านก็จะสามารถ เข้าร่วมได้โดยที่ทำบุญนะครับกับ tejai.com แล้วก็ส่งรายละเอียดของใบเสร็จนะครับ มาที่ cwinvestment@gmail.com ย้ำนะครับว่าก็ระบุชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่บริจาคมาด้วย อย่างเช่นภาพนี้นะครับ พอบริจาคเสร็จมันจะได้ใบเสร็จนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะมีเลข Account อ้างอิงที่ผมจะไปตรวจสอบได้ แล้วก็มีวันที่ให้นะครับ เราก็เขียนชื่อแนบตรงนี้มานิดนึงนะครับ ว่าอันนี้เป็นของใครนะครับ เช่นคุณก็ใส่ชื่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับคือเขียนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการพิมพ์ใส่ภาพก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นภาพใบเสร็จก็ capture มาแล้วกันนะครับนะซึ่งตรงนี้ก็ส่งนะครับมาที่ cwinvestment@gmail.com นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ จากนั้นก็จะถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันครบถ้วนถูกต้องก็สามารถเข้าร่วมเรียนด้วยกันได้นะครับนะนั้นก็จบในรายละเอียดของ part นี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีท่านที่สนใจเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ เข้าร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมที่จะ เรียนรู้ด้วยกันในโครงการนี้นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวส่งมาถามทางอีเมลก็ได้นะครับนะส่วนรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการก็อยากให้แวะเข้าไปอ่านนะครับ เพื่อได้ทำความเข้าใจว่าโครงการนี้มันเกิดประโยชน์กับสังคมจริงๆนะครับ เข้าไปดูได้ที่ tejai.com นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์โพสต์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ก็งั้นก็เพียงเท่านี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ